ไปไหนกันครับ สองคนไปไหนกันครับ
ไปทานข้าวค่ะ บายก่อนนะไปทานข้าวแล้วบ๊ายบาย
วันนี้ไปไหนกันครับ
ไปกินข้าว ไปกินมื้อเที่ยง เวลา2 โมง
คุณแม่ยามจะไปไหนครับวันเนี้ย
ไปไหนค่ะ บึ้นบึ้นไหนบึ้นบึ้น บึ้นบึ้นไหนคะ
ก็เชียงใหม่ ตั้งแต่โควิดระบาดนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดอนุสารณ์นะครับ
ซ้ายมือ
ตรงนี้ก็คือบริเวณไนท์พลาซ่า
ตอนนี้เราถึงร้านอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารกันก่อนนะคะ ไปค่ะ
สั่งอาหารทำไมครับ
เอาสั่งอาหารกินไง
เพื่อ
ก็กินไง ก็หิวไง
อะไรคือสิ่งที่ต้องการ
หิวก็กินไง คนเราก็หิวหิวเสร็จแล้วก็กินไง
ตอนนี้เราได้ร้านที่จะไปแล้วครับ
ไปที่ไหนคะ
ร้านสุดลึกลับ
จะพาไปที่ไหนคะ
ไกด์ของเราบอกมาครับ ไกด์บอก ขนาดไกด์เองยังจำทางเข้าไม่ได้เลยครับ นี่ครับ ไกด์เรา
วันนี้มีไกด์พาไปใช่ไหมคะ
ร้านอยู่ที่
ตลาดวโรรส
กาดหลวงครับ ร้านอยู่ที่กาดหลวง
ตลาดวโรรส
เอาตลาดวโรรส ล้อตรงล้อตรง อ้าว ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์
กระจกเปิดอะไรอ่ะ
กระจกเปิดไว้ เอาดะ โอเค นี่เราอยู่ในลิฟต์แล้วนะครับเนี่ย เขาบอกให้ดับเครื่อง
เครื่องเปิดกระจก
นะครับ อ้าว ไม่ทันเห็นด้านหลัง
เดี๋ยวเราต้องลงเดินลงไปชั้น4นะคะ ไปร้านกาแฟ ร้านกาแฟชื่อร้านอะไรอ่ะ
แม่จำทำอะไรลูก เล่นกับใครนะ ฮะ
Maryam
อะไรอ่ะ มา
มาค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ร้าน
ทางเข้ามันก็จะดูลึกลับหน่อย
ชื่อร้าน Still Coffee นะคะ คิดอยู่ตั้งนานว่าชื่ออะไร
นี่ครับ
นี่ค่ะ
ดูทางเข้า
ตามมาเลยค่ะ
มันก็จะลึกลับหน่อยนะ
อ่ะล้างมือ ล้างมือ ไป
ว้าว
ไปดูเมนูว่ามีอะไรบ้าง
ป่ะ
มัทฉะกรีนทีลาเต้นะคะ เข้มข้นค่ะ รสชาติดีค่ะ ดีไหมคะ อันนี้ของ Maryam นะคะ อันนี้เหรอคะ
ไอ้อย่างกาแฟอะไม่ใช่
เฮ้ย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  มายาม เดี๋ยวคืนนี้บัลลับบันอนเนอะ
อ่ะ อันไหนต่อคะ
ลามออก
เอาอันไหนต่อคะ
ลามออก
ที่ใส่บะดีก็ลองกินไปเรื่อย
อันนี้เหรอคะ
สีเขียวต่อ
ชาเขียวต่อ
ชาเขียวต่อ
อันไหนต่อคะ
เรามาถ่าย
อันไหนต่อคะ
เออ
เยี่ยมเยี่ยมอ่ะ เยี่ยมเยี่ยมไง อันไหนเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม พูดด้วยเยี่ยมเยี่ยม เอ้ยเยี่ยมเยี่ยมคะ อ๋อ อันนี้อร่อย เดี๋ยวยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน ตอนนั้นนะคะ Maryam อยู่ในท้องอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอารูปเก่ามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปใหม่นะคะ พร้อมกับ Maryam นะคะ นั่งยากมาก ไหนโกโก้ โกโก้อยู่ไหนโกโก้ ไปหาโกโก้ ไปหาโกโก้แล้ว พาไปหาโกโก้แล้ว เรียกโกโก้หน่อยเรียกโกโก้ เดี๋ยวเราจะไปจุดเช็คอินของร้านนี้นะคะ น่ะตามมาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะตรงนี้มาเลยค่ะ มันคือบันไดหนีไฟนะคะ นี่ค่ะแล้วเราเดี๋ยวจะลองยืนถ่ายรูปตรงนี้ ไปแล้วไหมคะ ติ้งนอง 3 โมงค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ ตอนนี้ เราจะต้องไปเอาอาหารที่เราสั่งไว้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เลยเวลามานานแล้วนะคะ
บ๊ายบายก่อน ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวาน
ตอนลงลิฟต์นะคะ เราก็จะโทรให้เขานะคะ ขึ้นมารับรถเรานะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จ่ายค่าจอดรถให้เขานะคะ 40 บาทนะคะสำหรับ ที่จอดรถค่ะ